สวัสดีนะคะ ดิฉันนางสาวสุพนีประเสริฐทองกร รองผู้อำนวยการสำนักงานกิจการยุติธรรม วันนี้ก็เดินทางมาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ มาดำเนินการโครงการ ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการกรอบป้องกันอาชญากรรม ซึ่งมี ประชาชนและภาคีเครือข่ายมาเข้าร่วมการประชุมสัมมนาในการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ในโซนพื้นที่ในเมืองทั้งหมดนะคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางท่านผอ.ชาตรี ซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองนโยบายและแผนงานกระบวนการยุติธรรมของสำนักงานกิจการยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมได้ให้รายละเอียดข้อเท็จจริงต่างๆ ให้ได้ทราบนะคะ
ครับต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าสำนักงานกิจการยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมนะครับได้ตระหนักถึงปัญหาอาชญากรรมนะครับว่าทำอย่างไรจะให้ประชาชนนั้นมีความผาสุกบ้านเมืองมีความสงบสุขปลอดจากอาชญากรรม
ทำร้ายร่างกาย
เราก็เลยเสนอเป็น
264 คดี
มติครม.ขึ้นมานะครับโดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 24 มกราคม
ข่มขืนกระทำชำเรานะครับ 6
2560 นะครับเห็นชอบในเรื่องของกรอบการป้องกันอาชญากรรมที่มีประสิทธิภาพ
ข้อมูลส่วนนี้เราไม่เคยรู้นะครับเพราะว่าเราอยู่ใน
6 ด้าน สั้นๆครับกรอบ 6 ด้านประกอบไปด้วยการป้องกันอาชญากรรม
ชุมชนหรือว่าอยู่
โดยสภาพแวดล้อมนะครับ
ตาม องค์กรนะครับเราไม่เคยมาเห็นตัวเลขเหล่านี้นะครับตำรวจ
การป้องกันอาชญากรรมโดยการมีส่วนร่วมของประชาชน การป้องกันอาชญากรรม
ที่ถูก ข่มขืน
โดยการป้องกันกลุ่มเสี่ยง
รวมแล้วเนี่ยคดีความผิดเกี่ยวชีวิตร่างกายและเพศเนี่ย
การป้องกันอาชญากรรมโดยการป้องกันการกระทำผิดซ้ำ
338 ในปี 60
การป้องกันอาชญากรรมโดยการให้บุคลากรนั้นได้มีความรู้ในการ
ปีพ.ศ. 2561 6 188
พัฒนาวิธีการป้องกันอาชญากรรมรวมถึงการ
ก็เบียดเบียน
ให้มีเครื่องมือเทคนิคต่างๆที่จะมาสนับสนุนนะครับ
ทำร้ายร่างกาย ข่มขืน
วันนี้นะครับเราก็ได้มาจัดการ
ทำร้ายร่างกายเกิดจากอะไรครับ
ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการนี้ครับที่จังหวัดเชียงใหม่โดยการฝึกอบรมนะครับเราจะจัดในปี
สาเหตุหลักๆการเพิ่ม
2562 6 แห่งครับ
การดื่มสุรา
แห่งแรกที่เราจัดไปคือสมุทรปราการนะครับ แล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับ
ทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ขอนแก่น
ต้นเหตุจากการทะเลาะวิวาท
ที่ 2 จังหวัดนี้ก็เป็นภาคอีสานนะครับทั้ง 2จังหวัดนะครับ
การทะเลาะวิวาทสาเหตุเกิดจากการ
ซึ่งเรามุ่งหวังว่าสิ่งต่างๆที่เราไป
ขาดสติ การขาดสติส่วนใหญ่เกิดจากการดื่มสุรา
จัดเวิร์กช็อปต่างๆเนี่ยเราจะได้ความรู้องค์ความรู้จากประชาชน
นะครับที่ เจ้าที่ตำรวจระงับเหตุเนี่ยเกือบ
ในพื้นที่ว่า จังหวัดของเขานะครับได้มี
ขวดสุรา
ปัญหาอาชญากรรมอะไรบ้าง
ละสุราเมาสุราแต่ว่าเมาสุราแล้ว
อะไรยังเป็นช่องว่างที่ การป้องกันอาชญากรรมยังไม่บรรลุผลและควรจะแก้ไขอย่างไร
ขึ้น
เราเชื่อว่านะครับว่าสิ่งต่างๆที่ประชาชนพ่อแม่พี่น้องหรือหน่วยงานราชการ
ที่สองบ้างนะครับ
ภาคประชาสังคมต่างๆรวมสถาบันการศึกษา
ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ดูภาพรวมก่อนเกิดขึ้นในปีพ.ศ
ได้มาร่วมกันระดมความคิดเห็นต่างๆ สิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นโมเดลสำคัญที่จะไปเป็นต้นแบบให้จังหวัดอื่นๆได้นำไปประยุกต์ใช้เพื่อให้การป้องกันอาชญากรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
2,188 คดี การลักทรัพย์เนี่ย 2,188
ครับผมชื่อธวัชจีรันพันมานะครับเป็นยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
คดีทรัพย์เนี่ย
ก็เป็นหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงยุติธรรมที่อยู่ในพื้นที่นะครับถ้าพูดถึง
ปี
ภารกิจของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาอาชญากรรมเนี่ยนะครับก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าตอนนี้เรามีคณะกรรมการบริหารงานยุติธรรมระดับจังหวัดเรียกสั้นๆว่ากพยจ.นะครับอันนี้ก็จะเป็นคณะกรรมการที่ทำหน้าที่อำนวยความยุติธรรมในภาพรวมระดับจังหวัดนะครับซึ่งมีท่านรองผู้ว่าพุทธิพงศ์สิริมาศท่านเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้อยู่นะครับหลายๆเรื่องหลายๆราวเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นธรรมปัญหาอาชญากรรมเนี่ยสำนักงานยุติธรรมจังหวัดก็จะเป็นหน่วยงานเลขาในเรื่องของการสรุปปัญหาต่างๆแล้วก็จะมีหน่วยงานที่เป็นคณะอนุกรรมการครับในร่วมของการ
188
ช่วยกันแก้ไขปัญหานะครับนำเสนอโครงการต่างๆก็ถือว่าเป็นการบูรณาการในภาพรวม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับมอบหมายจากสำนักงานกิจการยุติธรรมนะครับให้ประสานกับ เครือข่ายอาสาสมัครของกระทรวงยุติธรรมรวมทั้งนักเรียนและเยาวชนด้วยนะครับให้มาร่วมกิจกรรมโครงการของ แก้ไขปัญหาอาชญากรรมวันนี้ซึ่งเป็นการ เชิงปฏิบัติการนะครับก็น่าจะได้กรอบว่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีปัญหาอาชญากรรมอะไรบ้างแล้วก็แนวทางในการป้องกันแก้ไขน่าจะเป็นอย่างไรบ้างซึ่งเราก็จะเอาสิ่งที่ได้จากการประชุมเชิงปฏิบัติการวันนี้นำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการกพยจ นะครับเพื่อที่จะเป็นแผนในระดับจังหวัดต่อไปนะครับ
ความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน ความผิดการพนันนะครับ ความผิดเกี่ยวกับพรบคนเข้าเมืองต่างด้าว ความผิดเกี่ยวกับสื่อลามก อนาจาร เอาหลบหนีไป ถามว่าคำว่าวิ่งราวทรัพย์เนี่ยต้องจำเป็นจะต้องวิ่งด้วยไหม ไม่จำเป็นนะครับ อาจจะที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย วิ่งราวทรัพย์ก็คือการฉกปล้นทรัพย์ อันนี้หนักขึ้นกว่าหนักมากกว่าชิงทรัพย์อีกนะครับ ก็คือพรบคุ้มครองเด็ก พรบลิขสิทธิ์อิเล็กทรอนิกส์ พรบป่าไม้ ป่าสงวนแห่งชาติ พรบอุทยานแห่งชาตินะครับ พรบงาน
เขาฮ้องว่า ประเภทเนี้ยนอกเหนือจาก ปัญหาจากครอบครัวเนาะปัญหาจากครอบครัวเนาะ ปัญหาจากครอบครัวอบอุ่น ขาดการดูแลจากครอบครัวนะครับ